รสชาติไทยวันนี้จะพาไปกิน 4 ร้านเด็ดตลาดท่าน้ำนนท์ ร้านเกาเหลาเนื้อวัวรสเด็ด ร้านเนื้อในตำนานนนทบุรีนะ เนื้อเปื่อยเด็ดมาก เนื้อสดนุ่มลิ้น น้ำซุปกลมกล่อมสายคนรักเนื้อห้ามพลาด ร้านขนมฝรั่งแม่ไนท์นะ ร้านเนี้ยนะบอกเลยนะ ขนมฝรั่งเขาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในกินตอนร้อนๆนะอร่อยฟิน ร้านนนเบเกอรี่นะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่มานนทบุรีอ่ะมาร้านเนี้ยจะต้องโดนฝากหิ้วนะ มีเบเกอรี่มากมายแต่ที่พลาดไม่ได้คือเอแคร์ ร้านเจ๊พันหมูสะเต๊ะนะร้านนี้นะเป็นร้านหมูสะเต๊ะขวัญใจของชาวตลาดนนท์เลย เนื้อหมูเขาเนี่ยนุ่มลิ้นน้ำจิ้มถั่วลิสงเน้นๆบอกเลยอร่อยมาก
สวัสดีครับพระสิทธิ์เสียภัยนะครับ หรือชิกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี หรือที่เราอยู่กันตอนนี้เรียกว่าท่าน้ำนนท์นะครับ ที่นี่นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีร้านอาหารอร่อยมากมายเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชิมกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ จริงๆมีกิจกรรมหนึ่งอยากจะแนะนำซึ่งก็คือกิจกรรมถอดรหัสซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โคนดีจัดขึ้นมา ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ กิจกรรมเนี้ยนะครับมีเงินรางวัลรวมมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท 100,000 บาท
ถอดรหัสซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทย การแข่งขันตอบคำถามระดับชาติ ด้านอาหารกับวัฒนธรรม ส่งใบสมัครทางอีเมล marketing@oneDcollege.com หรือส่งใบสมัครทาง Line ID @oneDcollege ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 095-963-9146 สมัครภายในวันนี้จนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เท่านั้น แข่งขันวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 รับเงินรางวัลรวมมูลค่าสูงสุด 100,000 บาท
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ เราอยู่ที่ร้านเกาเหลาเนื้อวัวรสเด็ด ซึ่งใครก็ตามที่เป็นสายเนื้อผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดร้านนี้ ที่สำคัญนอกเหนือจากจะมีเกาเหลาที่รสชาติอร่อยแล้ว ลูกชิ้นก็อร่อยไม่แพ้กัน มีทั้งเอ็นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อธรรมดา เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ก็จริงๆ ได้ยินชื่อเสียงร้านเฮียมานานแล้วก็เลยถือโอกาสลองมาชิมเลย
ครับ
เห็นที่นี่ก็จะมีเกาเหลาเนื้อใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อด้วย
ใช่ครับ มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นปิ้งทั้งเนื้อทั้งหมูเลย
ร้านเฮียนี่เปิดมาแล้วกี่ปีนะครับเนี่ย
ประมาณ44 ปีครับ
อันนี้คือเฮียเป็นคนเริ่มสร้างเองเลย
ตั้งแต่แม่มาก่อน
อ๋อเป็น
แม่กับแฟนก็ทำมาก่อน
ได้ครับ
ผมว่ามาทีหลัง
ได้ แล้วอย่างเกาเหลาเนื้อนี่ตกชามละเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ถ้าธรรมดาก็50 บาทจ้ะพิเศษ 60
ชามละ 50 พิเศษ60
จ้า
บาท
ใช่
แล้วลูกชิ้นนี่มีลูกชิ้นอะไรบ้างนะครับ
ลูกชิ้นนี่เป็นลูกชิ้นเนื้อธรรมดาถ้าฝ่ายเนื้อนะส่วนหมูก็จะเป็นลูกชิ้นหมูทางนู้น
ครับผม อ๋อ มีเอ็นหมูเอ็นเนื้อด้วย
มี
ไม้ละเท่าไหร่นะครับ
ถ้าหมู10 บาทเอ็นหมู12 บาทถ้าเนื้อ16
ได้
บาท
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสั่งสองอย่างเดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างในนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้กันแล้วนะครับ เป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นชามหนึ่งแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเมื่อมาทานตัวเกาเหลาเนื้อเนี่ยผมอยากให้ลองมองตัวน้ำซุปของเขาอะครับ มันจะเป็นน้ำซุปออกใสๆซึ่งจากที่ลองทำ research มาเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติจะกลมกล่อมเดี๋ยวผมขอลองชิมดูก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับ เป็นรสชาติน้ำซุปที่เหมือนผ่านการตุ๋นมา มันจะออกมีความเค็มนิดๆแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันเหมือนเขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถปรุงได้ตามรสชาติที่เราอยากทาน ตัวเนื้อตุ๋นเนี่ยครับ นอกจากตัวเนื้อจะนุ่มแล้วอะไอตัวส่วนเอ็นที่อยู่ในเนื้อมันทำให้เนื้อนุ่มยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งพอมาทานกับตัวเกาเหลาอะผมบอกเลยว่าพอทานกับน้ำซุปรสชาติอันนี้คือผมไม่ได้ปรุงนะ แต่มันอร่อยด้วยตัวของมันอยู่แล้ว เปื่อยมากๆ แล้วก็อร่อย คือเขาตุ๋นมาแบบทำมาน่าจะทั้งวันอะรสชาติดีด้วย คือตัวเกาเหลาเนี่ยนอกจากเราจะได้ตัวเนื้อตุ๋นแล้วเราก็จะได้เครื่องในมาด้วย ไส้อะครับนุ่ม ผมว่าแล้วที่สำคัญคือมันไม่คาวเลยนะ ผมว่าเขาน่าจะล้างมาอย่างดีเลยครับอาจจะใช้วิธีการลอกข้างล้างทั้งข้างนอกข้างใน ซึ่งต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมากๆ ตัวเกาเหลาเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่เนื้อตุ๋นอย่างเดียว ที่สำคัญยังมีเนื้อสดด้วย เนื้อสดก็จะเป็นชิ้นขาวๆแบบนี้ เฮียเขาบอกว่านุ่มลิ้นมากๆ โดยปกติแล้วเนื้อพวกเนี้ยมันจะเหนียว แต่ว่าพอเอามาตุ๋นอย่างเงี้ยแล้วอะครับ มันกลายเป็นว่ามันนุ่มมากๆ ที่สำคัญน้ำซุปอะมันเป็นแบบน้ำซุป DIY เราสามารถปรุงรสชาติที่เราชอบได้เลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชิมตัวลูกชิ้นที่เขาปิ้งมานะครับ ขอชิมลูกชิ้นในเกาเหลากัน จริงๆเกาเหลาชามเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ คือถ้าเกิดมีข้าวสวยชามนึงผมกินไปนานเที่ยงหมดเลยอะคือลูกชิ้นที่นี่นะครับ ถ้าอยากให้มันอร่อยอะ จิ้มน้ำจิ้มให้เยอะๆ เพราะว่าจุดขายเขาว่านอกจากตัวลูกชิ้นแล้วคือน้ำจิ้มนั่นแหละ ตัวน้ำจิ้มอะครับมันจะออกหวานๆเผ็ดๆซึ่งถ้าใครชอบอะผมว่ามันอร่อยมากเลยแล้ว จริงๆ พอทานกับลูกชิ้นเนื้อเนี่ยลูกชิ้นเนื้อมันจะมีความแน่นของมันอยู่ แล้วพอเขามาปิ้งอะครับผมมันจะเคี้ยวกรุบๆเลยสำหรับลูกชิ้นนะครับ อันนี้คือลูกชิ้นที่ผมสั่งอยู่คือลูกชิ้นเนื้อหมดเลย ก็จะตกอยู่ที่ไม้ละ 16 บาท ส่วนเกาเหลาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ราคา 50 บาท ถ้าเกิดใครสั่งพิเศษก็ 60 บาทสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ใครก็ตามที่เป็นสายเนื้อไม่ควรพลาดร้านนี้ ถ้าเกิดว่ามาที่ท่าน้ำนนท์ก็อยากจะให้ลองมาฝากท้องที่ร้านนี้กัน ลูกชิ้นเด้งมากๆ แน่น น้ำจิ้มก็อร่อย
รสชาติไทย
เจพันหมูสะเต๊ะเป็นร้านที่ดังมากๆ และที่สำคัญหมูสะเต๊ะของเขาอะมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ 40 ปีค่ะ
โอ้ 40 ปี ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิดเริ่ม6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้า
ค่ะ
แล้วปิดกี่โมงนะครับ
ปิดประมาณ6 โมงเย็นค่ะ
ทำไมหมูสะเต๊ะอันนี้คือเราคิดค้นสูตรเองใช่ไหมครับ
อ๋อพี่ค่ะเจ๊เขาคิดค่ะ เมื่อ 40 ปีที่แล้วคือเจ๊เรามีความคิดว่าทำให้มันแตกต่างกว่าคนอื่นเขา
อืม
ก็เลยทำออกมาเป็นทรงนี้ค่ะ
ได้ครับ ได้
เพราะปกติจะเป็นแบนๆใช่ไหมคะ
ครับ
พี่สาวก็เลยบอกว่าอยากจะให้แตกต่างกว่าคนอื่นนิดนึง ก็เลยทำกลม
ได้ ราคานี่ขายยังไงนะครับ
ๆ ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ปัจจุบันไม้ละ7 บาทค่ะ
ไม้ละ7 บาทงั้นเดี๋ยวขอลองชุดหนึ่ง10 ไม้
จ้าได้ค่ะได้ค่ะ
อยากรู้เหมือนกันเห็นเขาบอกนะครับว่าหมูที่นี่ที่เขาทำออกมาลักษณะจะเป็นเหมือนกับออกเป็นก้อนๆไม่ได้เป็นแบนๆเหมือนที่หมูสะเต๊ะที่เราทานทั่วไปซึ่งจากที่สังเกตและเคยได้ยินมาเขาบอกว่ามันจะนุ่มกว่ามากๆเดี๋ยวเราลองกันครับตอนนี้เราก็ได้กันมาแล้วนะครับเป็นหมูสะเต๊ะก็จะเป็นชุดหมูสะเต๊ะแล้วก็มีขนมปังให้ด้วยนะครับน้ำจิ้มที่นี่นะครับจากที่เคยได้ยินมาเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูอีกทีนึงแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยใช้แค่ถั่วลิสงเท่านั้นในการทำน้ำจิ้มเดี๋ยวลองกินเลยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมลองแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ
อ่า
นุ่มมากๆอันนี้พูดจริงๆคือนุ่มนุ่มมากๆคือใครก็ตามที่เคยทานหมูสะเต๊ะให้ลืมรสชาติเก่าๆไปเลยคือมันไม่แห้ง นุ่มแล้วเคี้ยวอร่อยเดี๋ยวลองหมูสะเต๊ะแบบจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มถั่วที่เขาบอกมานี่เราคนเลยที่ถ้าเราเห็นนะครับมันไม่ได้เหลวๆเป็นน้ำเนาะแต่มันลักษณะมันจะเข้มข้น ทำให้เรารู้เลยว่าเนี่ยเขาใช้ถั่วลิสงจริงๆในการทำเดี๋ยวเราลองชิมดีกว่า ถ้าน้ำจิ้มถั่วลิสงจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นถั่วลิสงเป็น after taste ด้วย หมูมันยิ่งนิ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วพอเราจิ้มเข้าไปอ่ะ ผมว่ามันดูดน้ำจิ้มเข้ามาด้วยแล้วก็รสชาติมันจะออกนุ่มๆที่สำคัญเราได้กลิ่นของถั่วลิสงจริงๆหมูสะเต๊ะที่ดีนะครับก็ต้องทานกับคู่กับน้ำอาจาด น้ำอาจาดเนี่ยมันจะรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่แตงกวาเนี่ยผมบอกเลยว่าแตงกวาที่เนี่ยสดมากๆยังมีความกรอบอยู่เลยไม่เละด้วย เพราะฉะนั้นพอทานกับหมูที่มันนุ่มๆแล้วอะครับรสชาติมันจะออกกลมกล่อมสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ชอบรสชาติหวานๆเนาะก็สามารถเลือกใช้เป็นการจิ้มกับน้ำอาจาดแทนได้ถ้ามาขอเตือนอย่างหนึ่ง เตรียมเงินสดให้ดีครับเพราะร้านนี้รับแค่เงินสดเท่านั้นและทุกอย่างที่เขาทำที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ยนะครับทำสดใหม่ทุกวัน นะครับเดี๋ยวขอกินต่อก่อนดีกว่าอร่อยมากๆเลย
รสชาติไทย
ตอนนี้เราก็อยู่กันแล้วนะครับที่ร้านเบเกอรี่ซึ่งร้านนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นร้านที่คู่ขวัญชาวนนท์มานานมากๆร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านนนท์เบเกอรี่และถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เป็นสายหิ้วหรือว่าไปดูตามเพจแล้วฝากคนอื่นหิ้วมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะเห็นร้านเนี้ยที่เขามีคนมาหิ้วสินค้าไปขายเยอะมากๆเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านดีกว่าครับพี่มดอยู่กับเราแล้วตอนนี้ สวัสดีครับพี่มด ก็กันนะครับ
ค่ะ
ครับร้านนี้เปิดมานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ก็เกิน 40 ปีแล้วค่ะ
เกิน 40 ปีแสดงว่าตอนนี้พี่มดก็คือเป็นคนดูแลร้านทุกอย่างแล้ว
ใช่ค่ะ ก็หลัก ๆ มีพี่กับน้องชาย
จริงอ๋อ
ค่ะ
ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิด 8 โมงเช้าถึง ทุ่มหนึ่ง ค่ะ
8 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ผมเห็นราคาอยู่ก็คือตอนนี้เอแคร์ก็จะเป็น10 ลูก20 บาทตกลูกละ2 บาทใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ อาจจะมีการปรับราคาขึ้นนิดหนึ่ง
ผม ได้
หลังวันที่ 18 ก็จะเป็นลูกละ 3 บาท
ครับจริงๆก็บอกไว้ก่อนนะว่าลูกละ3 บาทเนี่ยไม่ได้แพงนะคือได้เยอะมากๆแล้วชิ้นไม่ได้เล็กชิ้นใหญ่เอแคร์เนี่ยก็คือเป็นสูตรที่เราคิดขึ้นเองเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็คือมีการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อย ๆ จนตอนหลังมาเนี่ย เราเริ่มใช้นมสดแทน เพื่อให้มันลดความเลี่ยนลง แล้วก็ทานได้เยอะขึ้น ทานง่ายขึ้น
แต่ว่าลูกค้าก็มาซื้อกันไม่แผ่วเลย นี่ขนาดมาถ่ายเต็มเลย
อาก็ ค่ะ
ก็จริงๆวันเนี้ยที่ออฟฟิศผมเขาก็ฝากหิ้วเหมือนกันยังไงก็ต้องเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบตะกร้าโอ้เดี๋ยวมีเลยใช่ไหมครับนี่ครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะเอานี่เลยค่ะได้เลย
ก็ ถ้าเรามาที่ร้านเนี่ยสังเกตทุกคนจะถือตะกร้าแบบนี้
<chuckles>
แน่นอนว่าทุกคนอาจจะได้รับคำสั่งจากเพื่อนๆญาติๆมาฝากซื้อกันซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเดี๋ยวต้องซื้อไปฝากที่ออฟฟิศกันครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกของกันนะครับขอบคุณครับหลังจากที่เราถามกันมาแล้วนะครับตอนนี้สิ่งที่อยู่หน้าผมชิ้นแรกเลยคือเอแคร์ก็ต้องมาซื้อกันแน่นอนตอนนี้ที่เราเห็นราคานะครับก็จะตก10
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ลูก20 บาทแต่ว่าหลังจากวันที่18ไปก็จะเป็น10 ลูก30 บาทอันนี้ที่ต้องหยิบเยอะหน่อยเพราะว่าต้องเอาไปฝากชาวออฟฟิศด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวนอกเหนือจากฝากออฟฟิศแล้วก็ต้องไปฝากที่บ้านด้วยเหมือนกันกล่องใหญ่นะครับก็จะตก25 ลูกก็50 บาท ไปครับ ก็เราก็ได้ตัวเอแคร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองแกะชิมเลยดีกว่า เอแคร์ของที่นี่อย่างที่บอกไปครับมันจะเป็นแป้งบางๆแล้วที่สำคัญครีมแน่นมากๆลองชิมให้ดู คือตัวแป้งเขาอะครับมันจะไม่ใช่แป้งที่หนามากนะมันจะเป็นแป้งนุ่มๆพอทานไปเนี่ยครับตัวรสชาติของเขาอะ ไม่ได้หวานเลี่ยน มันจะเป็นออกหวานนิดเดียว แล้วที่สำคัญมันจะมีกลิ่นของนมวัวอยู่ที่สำคัญถ้าเกิดใครมาสั่งหรือทานที่ร้านแบบผมเลยอะ ตัวไส้มันยังมีกับตัวแป้งมันจะมีความอุ่นๆอยู่ ซึ่งมันทำให้รสชาติมันอร่อยยิ่งขึ้นเอแคร์เนี่ยจะอยู่ข้างนอกได้ไม่เกิน 6 ชั่วโมง ตัวเอแคร์ที่ผมซื้ออยู่นะครับก็จะตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 10 ลูก 20 บาท แต่ถ้าเกิดใครมาซื้อหลังจากที่เทปนี้ on air ไปนะครับต้องบอกก่อนว่าราคาจะเพิ่มขึ้นอีก 1 บาท ก็จะเป็น 10 ลูก 30 บาทครับจริงๆอยากจะกระซิบอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดใครมาแนะนำให้มาเงียบๆถ้าเพื่อนคุณรู้เมื่อไหร่รับรองโดนฝาหิ้วแน่นอน ที่นี่มีหลายไซส์ซะด้วยก็ได้ถือกันมือหนักแน่นอน
รสชาติไทย
หลังจากที่เดินกันมาสักพักแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากร้านหนึ่งเป็นร้านขนมที่ห้ามพลาดในตลาดเทศบาลนนทบุรี เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านขนมฝรั่งแม่ไนนะครับ ซึ่งร้านขนมฝรั่งเนี่ยคำว่าขนมฝรั่งเนี่ยครับหรือที่เรารู้จักกันก็คือขนมไข่ ซึ่งที่นี่ก็จะมีขายทั้งหมด 2 แบบ ก็จะมีขายที่แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขายเป็นแบ่งเป็น ลักษณะคัพเค้กก้อนใหญ่ๆก็เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นไงไปครับ ก่อนอื่นเลยสวัสดีทุกคนนะครับ ปกติ 1 ถุงเล็กอันนี้ตกอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับ
20 บาทจ้า
20 บาท อ๋อไม่แพง
จ้า
มีทั้งหมด 11 ชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
แต่ถ้าเกิดเป็นถุงใหญ่แบบนี้ล่ะครับ
50 ชิ้น 80 บาทจ้า
ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือทานอิ่มจุใจแน่นอน ถ้างั้นเดี๋ยวขอซื้อถุงหนึ่งนะครับอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะเอาเลย
เดี๋ยวชิมนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ อันนี้คือขนมฝรั่งนะครับ หลายคนรู้จักว่ามันคือขนมไข่ เดี๋ยวลองชิมให้ดูครับ texture ของที่นี่นะครับ ก็ มันจะเป็นกรอบข้างนอกนุ่มข้างในที่สำคัญกลิ่นของไข่ชัดเจนมากๆ ขนมไข่ที่นี่นะครับ มันจะหวานก็จริง แต่มันจะไม่หวานจนเลี่ยน มันจะเป็นหวานที่เหมือนคัสตาร์ดที่ทำจากไข่จริงๆนะครับ คือรสชาติมันจะมีไข่กลิ่นของไข่ด้วย แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆร้านนี้นะครับ ก็อยู่ข้างหน้าตลาดเทศบาลเลยหาไม่ยาก เดินตรงเข้ามาก็น่าจะเห็นเลย แล้วก็เปิดตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 4:30 นนะครับ ถ้าเกิดใครมาทานก็อยากให้มาในช่วงเวลาแล้วก็ หรือมาเดินตลาดเนี่ยอยากให้ซื้อกลับไปฝากญาติพี่น้อง คุ้มค่าจริงๆ วันนี้นะครับก็ได้ของกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปหมดเต็มไปหมดเลยนี่คือทั้งสองมือนี่คือแน่นละ แล้วก็ถ้าเกิดใครมาที่ตลาดท่าน้ำนนท์นะครับก็อยากจะให้ลองแวะทานร้านอาหารต่างๆที่ผมไปชิมกันมานะครับต้องบอกเลยว่าทุกร้านเนี่ยเด็ดมากๆก่อนที่เราจะจากกันอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการรสชาติไทยแล้วมาดูกันครับว่า episode หน้าผมจะพาไปชิมที่ไหนไปครับ